Castle on the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม S underscore สองสี่เช่นเคยนะผมโอ้โห ว้าว วันนี้เราจะมาทำ วันนี้เราอยู่เออวันนี้เราอยู่กันในช่วง Arsenal Quest นะครับผมโอเยนะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาทำการ ให้คนร้องให้อีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วเราไม่สำเร็จนะเพราะว่า แม่งไม่ยอมร้องกูแหกสักทีโอ้ยมึงแกโอ้ ซึ่งคลิปที่แล้วแม่งไม่มีมันไม่ยอมร้องกันสักทีนะแม่งชมกูจังเลยเฮียเพราะกูอยากให้ชมแม่งไม่ชมเว้ย ตอนที่ผมเล่นปกติอะแม่งร้องกูแฮกเว้ย เฮีย แม่ง วันนี้เราจะมาให้แม่งร้องให้ได้นะผมไปมาดูกันในเกมเลยแล้วกัน โอ้โหเฮียเนี่ยเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนเลยวะเฮีย อืมอย่ามาบินต่อหน้ากู เว้ย โว้ยเอ้า ไม่ได้สิได้ไงวะเฮีย โอ้ไม่โดน โอ้ยยังไม่ทันได้เล่นเลย เกมสอง โอ้โหเปิดมาแม่ง อุ้ยไอ้เฮียโอ้ยแม่งฟุ๊บ ตุ๊บตุ๊บโอ้ยไอ้เฮีย ยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเออ ตุ๊บ โอ้ย ไอ้เฮีย นี่ไงมึงหนีก็ไม่พ้นหรอกไอ้เฮีย เอ้ยยิงเฮียอะไรกูวะเนี่ย เออ ชึบ ต้ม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  โอ้ยแม่งตุ๋ยกู โอ้ยยิงมันดิไอ้เหี้ยตุ๊บ ตุ๊บ โอ้มันเล่นแอบสองต้นไม้อะไม่กล้ายิง เอ้า เฮ้ยกูสักตัวเหอะ แคมป์ตรงนี้นานละ เออ กูไม่ได้สิได้ไงวะ เฮียเกินเกม เกมแม่งแม่กูแอซิดได้ไงวะ เฮียเกินเฮีย มา มาหมด มา เฮ้ย โอ้โหโอ้ย ไอ้เฮียนี่แม่ง ไอ้ชุบ ปุ๊บ เออ โง่ ปุ๊บ นี่ นี่ เฮ้ยจะตาย วู้ เฮ้ยไอ้พวกขี้แคมไม่เหี้ย โอ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ อยู่แล้ว มาผมจะตั้งใจเล่นละจะให้แม่งร้องให้ได้ โอ้ย กูโดนลุม โอ้ ไอ้เหี้ย วุ่นวายชิบหาย เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ โอ้ยฉลาดนะอีสัสโอ้ยทำไมมันต้องเล็งแต่กูพวกมึงเป็นเหี้ยเอ้ย คนมีให้เยอะนะมึงอะ เอาแต่กู กูน่งงว่ะ เนี่ยโอ้ยพิกาจูแม่ง กูไม่ดูแล้วแม่งโปเกมอนเนี่ยปัญญาอ่อน โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกระตุกเหรอวะเนี่ย เฮ้ยมึงจะบังทำไมเล่า เกะกะชิบหาย โอ้ยแม่งทำไมมันต้องเล็งแต่กู โอ้ยมึงจะบังเหี้ยกูตั้งหนาวะ เนี่ยมันทำไมมันต้องเล็งแต่กูคนเดียววะ เอ้ย วู้ มึงร้องทีเหอะมึงร้องสักที เปิดมาแม่งปืนส้นตีน โอ้โหหมดแม็กแล้วมึงไม่ตายเลยสัส เออเออดีเล็งแต่กูเล็งแต่กู โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โห แล้วเอเคส้นตีนนี่แม่งเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ยิงดิ เฮ้ย เป็นอะไรกับกู มึงเป็นอะไร โอ้ยแม่งเอ้ย เอาดิ โอ้ยโง่ เนี่ยดูดิมันรอเอากูมันรอเอากูทำไมอะทำไมเล็งแต่กูเหรอ เฮ้ยเฮ้าเฮียเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย นัดเดียว โอ้ยเชี่ยว่าวละว่าว จนได้สัตว์ โผล่มา ต้ม เฮ้ย ไม่แดกเลยโง่ โอ้เฮ้ย กระสุนหมดอ่ะไม่น่ารีบยิงเลยว่ะไอ้แค่ได้ที่หนึ่งแม่ง มึงจะแย่งทำไมวะไอ้สัตว์ กูจะโดนร้องแฮกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยมันเป็นไรวะเนี่ย ว้าว ว้าว ว้าวโอ้โหดูแม่งแอบดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ดูปืนกูดิเฮียปืนพกกระจอกงองง่อยชิบหายเลย เออ ว้าว มึงหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ มาเชียวกูดิ เย็ดแม่ ว้าวมาห่างมาเอ้ยมาดิเฮียลุมมึงมึงลุมกูต่อยมึงลุมเลย เอา ว้าว เฮ้ยมาเลยมาเลยขอเลยลอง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  เอา แม่งมีแต่ขึ้นจอย เฮ้ย มองเฮีย yes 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 ขอบคุณมากก็ไม่เอาเฮีย ว้าว ว้าว ภารกิจสำเร็จครับทุกคน สำเร็จ ว้าว มีความสุขเลยจ้า